ดูแล้วมันเป็นมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยโดยทรัมป์เนี่ยคงต้องพยายามที่จะกดดันทางเซเลนสกี้คือทรัมป์จะต้องพยายามบีบให้เจรจาตกลงกันได้จนได้ทรัมป์ต้องการดึงรัสเซีย ให้มาใกล้ชิดเพื่อจะได้แยกรัสเซียจากจีน เพราะถ้าคู่นี้เขาติดกันมากเนี่ยสหรัฐอเมริกาลำบากไม่เพราะฉะนั้นจะพยายามจะให้ ระหว่างรัสเซียกับจีนนี่แตกกันโดยพยายามจะเปิดสัมพันธ์ ในช่องทางปกติกับรัสเซียมีการพูดคุย ทางรัสเซียเองก็อย่าเผลอตัวมากไปเพราะว่าถ้าทำให้จีนระแวงแล้วก็เกิดแตกกันขึ้นมาเนี่ย อเมริกายิ้มเลย นะครับซึ่งอันเนี้ยทรัมป์ก็ต้องการมีประเด็นนั้นขึ้นมา ถ้าสมมติแกปของหัวข้อเนี่ย เซเลนสกี้ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ส่วนรัสเซีย ก็บอกว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องดินแดนแต่รัสเซียบอกว่าประเด็นแรก ยูเครนต้องเป็นกลางสองต้องไม่มีกำลังทหาร นะครับอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญและต้องไม่เข้านาโต้
อาจารย์สมชายคะเท่าที่ติดตามการหารือระหว่างทางรัสเซียและสหรัฐนะคะรวมไปถึงทางสหรัฐและยูเครนพร้อมกับผู้นำยุโรปนะคะเห็นสัญญาณบวกในการจะยุติสงครามได้จริงหรือเปล่าคะสำหรับรอบนี้
ผมดูแล้วมันเป็นมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยโดยทรัมป์เนี่ยคงต้องพยายามที่จะกดดัน ทางเซเลนสกี้ ถึงขนาดเขียนในไอ้ Social Truth อะไรของเขาอะนะ ว่า ไอ้เซเลนสกี้อาจจะต้องเสียดินแดนคือลูฮันกับโดเนส นะครับส่วน แคว้นอื่นๆเนี่ยอาจจะยัง pending อยู่นะครับอันนี้ก็ตามเขียนล่วงหน้าไปแล้วแต่ว่าตอนคุยกับเซเลนสกี้คงไม่ได้พูดเรื่องนี้ แต่นี้เวลาจะประชุมกันเนี่ย ประเด็นแรกก็คือว่ากำหนดว่าจะประชุมกันใน2 อาทิตย์ใช่ไหม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยังไม่ได้กำหนดวัน ประเด็นที่2จะประชุมที่ไหน ก็มีคนเดากันว่าน่าจะไปประชุมที่ฮังการีนะครับบูดาเปสต์หรือเปล่า แต่ถ้าผมคาดเดาผมว่าน่าจะประชุมที่เบลารุส ที่มินส์นะครับเพราะว่ามันก็ใกล้ ยูเครนเนาะแล้วก็มันก็จุดใกล้รัสเซีย คือเรื่องนี้มันเป็นจริงๆเป็นการแสดงทางการเมืองอ่ะ เป็นโชว์อันหนึ่ง คือ ปูตินนี่กล้าที่จะเข้าไปในดินแดนสหรัฐเลยที่阿拉สกาถึงแม้ว่าจะไม่ติดกับแผ่นดินใหญ่ก็ตาม เพราะงั้นทรัมป์ก็ต้องโชว์บ้างเนาะ ปูตินเองแยบไปแล้วว่าเจอกันที่มอสโกแต่ทรัมป์บอกว่าคงไม่ไหวเพราะอาจจะถูกแรงกดดันทางการเมืองเพราะงั้นเนี่ย ถ้าทรัมป์จะแสดง แบบ macho man นะจะโชว์ก็น่าจะเป็นเบลารุส เพราะว่าแกก็มีธุระปะปังจะไปคุยกับ ประธานาธิบดีของรัสเซียอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องอาการอภัยโทษสำหรับคนที่เคยก่อขบฏเมื่อหลายปีมาแล้วครับแกก็เคยเปรยๆไว้นะครับ เพราะงั้น ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นที่เบลารุสนะครับแต่ยังไงก็ตามหวยอาจจะออกได้ หลายตาเหมือนกันแต่ว่าที่น่าจะเป็น ประเด็นก็คือว่า ถ้าดูจากแกปของหัวข้อเนี่ย เซเลนสกี้ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ส่วนรัสเซีย ก็บอกว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องดินแดนแต่รัสเซียบอกว่าประเด็นแรก ยูเครนต้องเป็นกลางสองต้องไม่มีกำลังทหาร นะครับอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญและต้องไม่เข้านาโต้ ก็ว่ากัน ยุโรปเองเนี่ยตอนแรกก็วิ่งกันมาโอ้มาให้กำลังใจ เซเลนสกี้เนาะ ก็เหมือนกับคุณยายแก่ๆจะไป ตื่นเต้นที่จะส่งหลานเข้าโรงเรียนอนุบาลเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นกันแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย พูดอะไรเกือบไม่ได้เลยทรัมป์ตัดบทหมดนะฮะ แม้แต่เออร์ซูล่าฟอนเดอร์เลเยนเนี่ยเธอกำลังจะปริปากพูดเรื่อง มนุษยธรรมเรื่องเด็กตายเยอะแยะ นะครับทรัมป์ก็เปลี่ยนเลยว่าเฮ้ยเรากำลังประสบความสำเร็จในเรื่องการเจรจาเรื่องเศรษฐกิจ เศรษฐกิจกำลังจะดี โอเคสงครามเศรษฐกิจจะไม่มีทำนองนั้นก็เลยเรื่องก็เปลี่ยน <laughs> แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง มนุษยธรรมนี่ก็ต้อง อะไรอะ ติงนิดนึงว่าฟอนเดอร์เลเยนทำเป็นว่ามีมนุษยธรรมแต่ที่เวลาที่เขาฆ่ากันที่กาซาเด็กตายเยอะแยะเนี่ยนะแล้วฆ่าโดยเจตนาเนี่ยฟอนเดอร์เลเยนไม่พูดอะไรสักคำ นะเงียบเลย เพราะงั้นมันมนุษยธรรมที่เขาว่าเนี่ยมันมีสองมาตรฐานจริงๆ นะครับ อันนี้ก็แตะไปหน่อย ขอแซวหน่อยครับ ทีนี้การเจรจาอย่างที่บอกว่าถ้าทรัมป์ ไม่ให้ความช่วยเหลือซึ่งเซเลนสกี้ทำแผนแล้วนะจะขออาวุธเนี่ยประมาณ อีก100,000 ล้าน แล้วก็ยังไม่รู้ใครจะจ่ายยุโรปจะจ่ายไหมแล้วจะอาวุธที่ไหนอย่างไรซึ่งก็ต้องเป็นอาวุธสหรัฐนะ ซึ่งสหรัฐเนี่ยผมว่าทรัมป์ไม่ยอมจ่ายแน่ เพราะงั้นเนี่ยยังไงก็ตามผมเชื่อว่าครั้งเนี้ย มันจะต้อง คือทรัมป์จะต้องพยายามบีบให้เจรจาตกลงกันนะจนได้ เหตุผลสำคัญ คือก็ไม่ใช่จะทรัมป์เป็นคนใจบุญสุนทานหรือว่าอยากได้รางวัลโนเบล แต่เพียงอย่างเดียวนะอันนั้นได้ก็ดีถือว่าเป็นของแถม แต่ว่า ผมมองว่าทรัมป์ต้องการดึงรัสเซีย ให้มาใกล้ชิดเพื่อจะได้แยกรัสเซียจากจีน เพราะถ้าคู่นี้เขาติดกันมากเนี่ยสหรัฐอเมริกาลำบากไม่สามารถจะจัดการอะไรได้เพราะฉะนั้นจะพยายามจะให้ ระหว่างรัสเซียกับจีนนี่แตกกันโดยพยายามจะเปิดสัมพันธ์ ในช่องทางปกติกับรัสเซียมีการพูดคุย ซึ่งก็เป็นประเด็นปัญหาไงว่าตอนแรกจะประชุมกันประมาณ7ชั่วโมงมีทานอาหารกลางวันและช่วงบ่ายจะประชุมเป็นชุดนะ ก็ไม่มีตัดหมดคุยกันตอนเช้า3 ต่อ 3แล้วคุยเรื่องอะไรก็ไม่บอกด้วย นะครับก็มีความเป็นไปได้ที่มีการคาดเดาหรือการประเมินว่า ทั้งสองฝ่ายอาจจะเจรจากันเรื่องที่จะ normalize ความสัมพันธ์ทางการทูตและการค้ากัน นะซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าถ้าเขาคุยกันได้ดีเนี่ยแต่ว่า ทางรัสเซียเองก็อย่าเผลอตัวมากไปเพราะว่าถ้าทำให้จีนระแวงแล้วก็เกิดแตกกันขึ้นมาเนี่ย อเมริกายิ้มเลย นะครับซึ่งอันเนี้ยทรัมป์ก็ต้องการมีประเด็นนั้นขึ้นมา ครับส่วนจีนเองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับจีนก็เดินหมาก คือรีบไปจับมือกับอินเดียเลยไปปลอบใจอินเดีย แล้วก็ไปคุยกันที่บริกไปคุยกับ ทางบราซิลด้วยนะครับเพื่อหามาตรการต่างๆที่จะต่อสู้ กับดอลลาร์ของสหรัฐนะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูง ด้านอินเดีย ก็สุดท้ายพอเขาคุยกันไม่มีปัญหา sanction อินเดียก็เลยไม่ต้องโดน sanction เนี่ย 50% ก็ไม่โดนนะครับซึ่งด่ากันเกือบตายนะครับผมก็ว่าเขาอาจจะรู้ๆกันนะแต่ทำเป็นแสดงละคร
ค่ะ
มากกว่า นะ แล้วก็ตอนนี้จีนก็เลยเดินการทูตหนักหน่อยนอกจากเดินเกมกับอินเดียแล้วก็ไปเชนยี่ยังไปปากีสถานไปคุยปากีสถาน แล้วก็ยังต่อไปอัฟกานิสถานคือจะจับมือให้กับอัฟกานิสถานกับปากีสถานดีกัน แล้วก็ให้อินเดียกับ ปากีสถานดีกันด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้ภูมิภาคนี้ก็จะเกิดความสงบสุขมากขึ้น ก็จะเหลือ อยู่จุดเดียวซึ่งกำลัง ผมว่าน่ากลัวอันตรายหน่อยก็คือเรื่องกรณีอิหร่านอิสราเอลครับซึ่ง ยังขอไม่พูดในวันนี้ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะแต่ว่าคือกับ รัสเซียยูเครนนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตกลงกันได้ยากนะคะในช่วงที่ผ่านมาหลายประเด็นเรื่องของดินแดนเรื่องของการยูเครนที่จะต้องไม่เข้าไปเป็น member ของ NATO นะคะหรือว่าเรื่องของหลักประกันความมั่นคงที่ตอนนี้ดูจะเป็นไฮไลท์นะคะอาจารย์สมชายมองว่า3เรื่องนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมคะ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่ายูเครนมีอำนาจต่อรองอะไรหรือเปล่า ดูแล้วยูเครนไม่มีอำนาจต่อรองเลยในทางทหารนี่ก็ตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนะครับ แล้วที่สำคัญยูเครนไม่ได้ขาดแคลนเฉพาะ อาวุธนะครับ แต่ขาดแคลนกำลังคนด้วย ถึงขนาดต้องขยายอายุในการเกณฑ์ทหารเป็น 26 ปี แล้วจะเกณฑ์ผู้หญิงด้วยเพราะคนไม่พอ นะครับแล้วก็มีตัวเลขเปิดเผยมาในยูเครนเสียคนไปตั้งเป็นล้านอะ ทหารที่ไปรบอะนะไอ้ที่ข่าวออกมาตอนนั้นไม่กี่หมื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นข่าวลวงก็มีการแฮกเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เกิดออกมาแต่รัสเซียก็สูญเสียคนผมว่าก็ไม่เบานะก็ไม่น้อยหรอกที่เสียครั้งนี้ไม่งั้นคงไม่ต้องเอาเกาหลีเหนือมาช่วยรบ นะครับแล้วก็ไม่อยากเกณฑ์ทหารเพิ่มเพราะว่ามันจะเป็นแรงกดดัน การเมืองภายในของรัสเซียเอง ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มที่น่าจะคุยกันได้ถ้าหากว่าสหรัฐไม่ให้การสนับสนุนแล้วก็ กดดันยุโรปด้วยเนี่ยนะครับแล้วกดดันยูเครนเนี่ย ผมเชื่อว่ายูเครนคงต้องยอมตกลงอ่ะ แต่โอกาสข้างหน้าในอนาคตจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งคือการประกันความมั่นคงเนี่ยทรัมป์ก็บอกว่าจะประกันแต่จะประกันอย่างไรอ่ะ เพราะว่าทางยูเครนหรือเซเลนสกี้บอกว่า วิธีประกันหรือยุโรปเนี่ยก็บอกว่าให้มันเป็น member นาโต้ดิ แต่ว่ารัสเซียไม่ยอมรับแน่ในเรื่องนี้แล้วรัสเซียก็บอกว่าหลักประกันความมั่นคงของยูเครนก็คือการเป็นกลาง และไม่มีกำลังทหารนั่นนะคือหลักประกันความมั่นคงที่ปูตินพูด นะครับ งั้นในประเด็นนี้ผมเชื่อว่า ถ้าได้คือเมื่อมหาอำนาจเขาคือสงครามครั้งนี้ถ้าเราดูจริงๆมันเป็นสงคราม proxy war เนาะ ก็คือจริงๆเป็นสงครามระหว่างสหรัฐนั่นแหละกับ ในสมัยไบเดนกับปูติน นะครับทีนี้เมื่อสหรัฐถอยออกมาแล้วเนี่ย ยูเครนจะไปมีอำนาจต่อรองอะไรจะไปรบอะไรต่อถ้าสหรัฐไม่ให้ความช่วยเหลือยุโรปเองก็ไม่มีกำลังพอที่จะไปให้การสนับสนุน และสหรัฐเองก็อาจจะเดินเกมการเมืองที่จะ กดดันยุโรปด้วยซ้ำให้อตามนี้ด้วยผมก็จึงมองว่า สงครามครั้งนี้ น่าจะยุติลงได้ แต่จะนานแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
แล้วฝั่งของรัสเซียล่ะคะอาจารย์คะแม้ว่าจะดูได้เปรียบทางการทหารแต่ว่า3ปีที่ต้องเผชิญสงครามแล้วก็ใช้สรรพกำลังเนี่ยมีความอ่อนแอนะคะหรือว่ามีปัญหาที่เป็นประเด็นในทางเศรษฐกิจอยู่ด้วยหรือเปล่าที่ก็จะทำให้รอบนี้เนี่ยตั้งใจที่จะจบสงครามจริงๆยอมรับข้อเสนอของคุณทรัมป์บินไปเจอกันที่阿拉สกาแล้วก็อาจเจอกับผู้นำยูเครนในเร็วๆนี้ค่ะ
รัสเซียเองอยากยุติสงครามนะเพราะว่าถามว่ากระทบกับเศรษฐกิจของตัวเองไหมก็กระทบต้องยอมรับว่าก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจคือมันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทรุดตามที่ยุโรปคาดคะเนนะครับเงินเฟ้อเขาก็ลดลงโกรทเขาก็พอมีแล้วก็สถานะทางเศรษฐกิจเขาดีกว่ายุโรปดีกว่าเยอรมันดีกว่าฝรั่งเศสดีกว่าอังกฤษ นะครับแต่ว่าถามว่าถ้าไม่รบจะดีกว่าไหมก็ดีกว่าแน่นอนเขาจะได้หันไปพัฒนาประเทศ เพราะรัสเซียก็รู้ว่าตัวเองยังล้าหลัง โดยเฉพาะในเรื่องอุตสาหกรรมชิปนี่รัสเซียไม่ได้โผล่ขึ้นมาเลยนะครับมีแต่จีนกับสหรัฐที่แข่งกันอยู่ครับเพราะงั้น ผมว่าสิ่งเหล่านี้ ปูตินคงอยากยุติสงครามนอกจากนั้นเนี่ย ภายในประเทศเองผมก็เชื่อว่าปูตินเองก็มีแรงกดดันเยอะที่ทำสงครามแล้วยืดเยื้อมานานถึง3 ปีกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในทางด้านการทหาร เขาก็อยากจะไปพัฒนาทางด้านอื่นแม้กระทั่งไปเจรจากับจีนขอให้จีน โยกย้ายโรงงานที่เกี่ยวกับ เทคโนโลยีรุ่นใหม่หรือว่า EV หรืออะไรเนี่ยไปเปิดที่รัสเซียด้วยซ้ำเพื่อจะได้ พัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเนื่องจากอุตสาหกรรมทางรัสเซียเนี่ยมันไปเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเน้นในเรื่องอุตสาหกรรมทางด้านการทหารมากกว่าอุตสาหกรรมทางด้านอื่นๆ